สวัสดีครับ หมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับผมครับ วันนี้มีการพยากรณ์นะครับผม ดาวเสาร์นะครับผมใครๆก็กลัวกันนะครับ ผมว่าดาวเสาร์หมายความว่าอะไรนะครับผม จะมีการย้าย วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมแต่ละอันแต่ละราศีเนี่ยจะมี pattern ที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเข้าในภพที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ดาวเสาร์นั้นได้ย้ายเข้าในเรือนธาตุลมราศีกุมกันนะครับผมแต่ละราศีก็จะ มี จะมีการ พยากรณ์ที่ไม่เหมือนกันมีเอฟเฟกต์ที่ไม่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับผมเพราะว่าแต่ละราศีนั้นจะไม่เหมือนกันครับผมครับก่อนอื่นนะครับผมฝากกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผม ครับไม่ต้องกลัวนะครับผมดาวเสาร์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม ครับมาที่การพยากรณ์นะครับผมชาวราศีมีนนะครับผมมีการย้ายของดาวเสาร์กันสองปีครึ่งยาวๆนะครับผม ในความรู้สึกส่วนตัวผมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมจะมีเกณฑ์อะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างทั้งดีและร้ายนะครับผมชาวราศีมีนนั้นอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับผม ชาวราศีมีนนั้นอยู่ในตำแหน่งนี้ครับผม ธาตุน้ำครับผมส่วน ดาวเสาร์เก่าอยู่ในตำแหน่งไหนเอ่ยดาวเสาร์เก่านั้นอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมราศีมังกร จะมีการยกขึ้นมากันที่ตำแหน่งนี้นะครับผมอยู่ในเป็นดาวเกษตรในเรือนของลาภผล จะยกขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม เข้ามาในเรือนธาตุลมนะครับผมเป็นบ้านของดาวราหู จะเกิดทันทีเลย ดาวเจ็ดเป็นดาวธาตุไฟเข้าไปอยู่ใน เรือนของราหูเป็นธาตุลมนะครับผมไฟจุดลุกติดขึ้นมาท่านสังเกตไหมครับผมลองสังเกตนะครับผมไฟอยู่นี่มีลมมาช่วยไฟก็จะโหมหนักกว่าเดิม โหมหนักเรื่องอะไรนะครับผม นี่คือเกษตรของเรือนอะไรเสาเก่าอยู่ตรงนี้นี่คือดาวเสาร์ดาวของเรือนของหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เอ้ยแปด สิบ แปด เก้า สิบนะครับผมเป็นเรือนของลาภผลนั่นเองครับผม เรือนของลาภผลวิ่งเข้าด้านหลังนี้นะครับผม ครับ พอเรือนของลาภผลวิ่งเข้าด้านหลังนี้ในการพยากรณ์ของเรื่องของเรือนนะครับผม อ่าดาวเจ็ดแปดนั้นเป็นคู่มิตรกันที่เราบอกกันถึงเรื่องคู่มิตรเสร็จปุ๊บ แล้วก็เป็นเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนการเดินทางได้เช่นกันครับผม ครับ ลาภผลมาจาก มิตรที่มันต่างถิ่นต่างแดน ลาภผลที่มาจากการเดินทางแดนไกลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมีเพื่อนของถ้าเป็นมิตรของมีเพื่อนของเป็นลักษณะของต่างถิ่นต่างภาษาอยู่คนละภาคกันอยู่คนละที่กัน ก็มีเกณฑ์นะครับผมที่จะ เกิดความสำเร็จได้หนึ่งอย่างนะครับผม สองนะครับผม ที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นเรื่องของลาภผลมิตรแล้วการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกแล้วว่านี่เข้าภพวินาศวินาศหมายถึงการเดินทาง ลาภผลมาจากเรื่องของการเดินทางถ้าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของติดต่อทางไกลติดต่อสื่อสารมีการเดินทาง เกณฑ์แบบนี้ถือว่าถูกโฉลกนะครับที่มีดาวเสาร์ย้ายเข้า ส่วนเรื่องที่เสียบ้างล่ะ ส่วนเรื่องที่ไม่ดีบ้าง ทายโทษทายทุกข์ทายดาวเสาร์กันมานะครับผม ครับดาวเสาร์เข้าตรงจุดนี้นะครับผมเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย อันนี้ดูแล้วต้องเหนื่อยแน่ๆเลยเพราะว่าดาวเสาร์นั้นอยู่นานอยู่ย้ำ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 นานนะครับผม ดาวเสาร์เป็นดาวแข็ง ตอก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 ลงไปเรื่อยๆสองปีครึ่งนะครับผมให้ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายภาระค่าใช้จ่ายต่างๆเพราะมันเข้ามาหลังหลักเราเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายจะมีค่านู่นค่านี่เกิดขึ้นมาตลอดเวลา ก็ทำใจแล้วก็มีเซฟวิ่งกันเอาไว้ให้ดีๆนะครับผมเพราะเรื่องของเรื่องคือจะมีย้ำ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 กันสองปีครึ่งยาวๆ อ่ะมาอันที่สองต่อไปก็คือ ความเหนื่อยหน่ายความหนักใจจะเกิดจากอะไร ครับผม ข่าวดาวเสาร์มาอยู่ด้านหลังนี้เป็นเรื่องของ อ่ะเดี๋ยวอันนิดนึงว่าเป็นเรื่องพอดีเป็นดาวไฟแล้วก็อยู่ในธาตุลมนะครับผม เป็นเรื่องของคำพูดเป็นเรื่องของ สิ่งที่จะทำมาให้เราเสียชื่อเสียง หนักใจเหนื่อยใจครับเพราะว่าเป็นธาตุลม ก็มีเกณฑ์นะครับผมที่จะเหนื่อยอกเหนื่อยใจเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงเกิดขึ้นได้นะครับผมธาตุลมนะครับผมคำพูดครับ อันนี้ก็มีเกณฑ์นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการย้ายของดาวเสาร์ยาวๆสองปีครึ่งนะครับผมอะไรดีก็ลองเอาปรับใช้นะครับผมอะไรไม่ดี เป็นเรื่องของลมปากคนอย่างที่เตือนกันไว้ทุกครั้งแล้วว่าถ้าเราทำดีสักอย่างใครพูดอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจมันเดี๋ยวมันก็จบไปถ้าเราดีสักอย่างนะครับผมครับฝากไว้นะครับผมสำหรับการย้ายของดาวเสาร์นะครับผม ยาวๆสองปีครึ่งนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสำหรับลัคนาราศีมีนครับ จบกันไปแล้วนะครับผมของแต่ละลัคนาราศีกันนะครับผมดาวเสาร์ย้ายนะครับ ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับผม มันจะมีปัญหา มันจะมีอะไรทุกคนต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคกันไปให้ได้นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับผม ครับการพยากรณ์นี้นะครับ ผมมาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับผมถนนหนานจิงลู่นะครับวิวสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับ ผมขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆนะครับผม ที่ให้มาที่จุดนี้นะครับผมครับก่อนจะจบกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอีกทีนึงครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ